รางวัลให้แล้วพาเมย์ไปเมย์อย่างนี้รางวัลรางวัลหนังให้แต่ลูกชายได้พอไม่ได้ให้โชคใช่รางวัลเกี่ยวยางงัวมีบ่ระงวัลเกี่ยวยางงัวโอ้บัดไถงงัวเพิ่นเลยจังเอารางวัลเกี่ยวยางงัวฮะโอ้ลูกชายอยากยังแนวอื่นอีบ่อีบ ขนมได้ก็ขนมปอกป้อได้กชาไรได้ก็ได้ก็นุ่งโอวนตีได้ก็น้ำหมักเ <umes> ้าหมักนะได้ก็หมักเขียบได้ก็หมักม่วงได้ก็หมักม่วงโบได้ก็หมักม่วงไข่นด้ก็หมักม่วงมันเอากกินหลายแนวสลยโชคชัยอยากไปบ่าากียนไปเมืองนอกไปว่าไปลูกชายบ่ยญานตกยนบ่ อ,อีกอคีมมึงได้เอา้าขีโกนมันเห,เห<ต>็นแล้วหรอกจีรินจีรินบอกวันคุยถ่ายคลิปให้จิรินจีรินอันเกิดอะไรโชไม่ตู้ที่ให้เงินโชคใช้เพราให้นับนับเงินก่อนอลุงแสนนี่ฝากมาให้คุณน,นี่นเอา้เอาขอบใจ สบายดีทุกคนสบายดีเดอ้อเบิดสุขสุขคอนนะบอบอยูอ่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนํเนะาเด้อเนาะมาพ่อกันกับซองซาบุนมาอีกแล้วมาพ่อกันเมื่อนี้กันยังอยู่เฮือนอยู่เด้อพี่น้องว่าท่านได้ไปทางใดเมื่อนี้ท้างสมุนก่อนจะออกไปข้างนอกเนาะมีทางอุญย,ยเจดีพี่น้องเลยหรือว่าทงานะทงไอ้เนาะทางไอเซนเพิ่น ฝากเงินมาแะไรเพื่อนก็นเลยอยากให้ลานซรายให้ไว้เพื่อไวเป็นกำลังใจให้ลูกเพื่อพาะเมรไปเฮ็ดศเวียบวันซั้นซะพี่น้องไอ้เพื่อนก็ฝากเงินมาให้เท่ายก็คอยเบิ่งน้ากันวันนี้ก็มีสองสองท่านเนาะแล้วก็มีเมตูุคูมาลาแล้วก็ปอตู้ฝากมาให้แน่เลยให้โซกไซน้ำเด้อว,วันนี้ทางสบุนสิได้ถ่ายคลิปให้สองไอ้น้องนะพี่น้องเพื่อนสิ เป็นหน้าใดนะทางโศกไซกับไอ้เพิ่นเมื่อนี้ทังพอเพิ่นกับเขามาสีมาส่วนเฮส่วนไซนี่แหละพี่น้องถมบนมันเป็นบวกเป็นตรงนี่แหละเนาะเพิ่นกับเขามาแล้วเฮากับก้อนสิออกไปข้างนอกก็เลยก็เลยสีมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องด้เบิงไดในส้มน้ำกันก่อนเอินเนาะสีไปเอาเงินให้ทางลูกชายสองคนสมบุญก็จ้องกลับขอบุญกับคุณไปทางไอเซนแล้วก็เมต้ ภูมาลาพระทูปุ่นาเด้อเน,นาะทีฝากเงินมาให้ลูกให้หลานกับเขาให้อยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงควมเก็บอย่าได้ความขาดอยามีเด้อสาธุไอ้เพื่อนอยู่ดีมีเฮงอายุมันควันเงินอาสน์ุญกับเฮ็ดคลิปในคลิปเดียวเลยขอบคุณขอบคุณในลายทั้งไอ้แสนเมื่อตอนที่ว่าให้เงินลูกหลานนั่นแหละก่อนอื่นสบุญกับเ,เ,เอขอบ,บคุณออนนคออขอบ,บคุณเบ้อสุขสุขอนที่เคยซอยเรือสบุญมาสบุญกับว่าได้รูปซาตประมาาคุณเนาะ เมน,นูค้าสอนสบุนการเริ่มบาได้เลยขอบคุณขอบคุณในหลายเด้อแม่เด้อขนนคุณนะมาสบายดีป้าลุงกันลูกเห่นนมาหอมแก่แม่นั่งลูกอ่ะอ่ะพี่พี่มาทางนี้มาทางเมยพี่ก็ได้สบายดีป,ป้าลุงสบายดีป้าลุงขอคุณนะเพื่อนบนสบายเ่นในติดในเพื่อนนะเป็นยังไงลูกเร้าอะไรวินหัวนะโชคใสอย,ยากได้ยู่บ่เงินนะ ยากได้ยูค่อยเอาไปเนี่ยเลยออ่ะพี่น้องเลยเนาะขอบุญขอบคุณวะสุขุสุคนะบัวเมนูคำสอนแล้วก็เอ้ยน้อยไอหัวแล้วก็ไอพี่ทุกทุกท่านที่โบออกสื่อเสียงเรียกหน้าเนาะที่เคยซอยสะบุญมาสะบุญกะยกใส่เก่าเท่าใส่หัวเด้อที่เคยซอยเนาะทุเมื่อนี่สะบุญบบมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่ามีเอฟซีตะบุญกะบบมาหอดจุดนี่เนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงสบุนที่ได้เห็ดได้บุรหลายแต่สมุนกับพุ่มใจในตัวเองที่ได้เหตุดได้สร้างเนาะจริงจังไดกระามะสมุนกับขอบุญขอบคุณบอสุขุขสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาส้มลิปของสมุนป้าพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนโอ้ท้งพอทั้งลูกมานี่พ่อมเพียงกันได้มานี่ทางไอพี่ทางโสดไซเดินขีดดินด้ล่ะทางสองพอลูกมันกำลังคุยกันอยู่ว่าสีเห็ุแบบใดกัน ที่แรกสะบอกว่าอยากเอาแอห่กับไส้ไปใส่บนโกล,ล้นอยากเอาปูนมาใส่แบบนี้อ่าอขอ,อ,อลุเนียกยังพักกันว้าองอยังกันนะสบายดีเด้อท,ทั้งพ่อทั้งลูกโอ้ลูกชายเอาลูกชูงก้ยได้วันนี้มายืนเที่ยงกันด้วยค่ะเอะอหุ่นยักษ์เขมานง่พี่โอ้บอลลี่ไปใช้อย่นัน โอ้โหอาผู้คนให้แทกกันเอาโอ้ชกใจองชูงเอาลงไปเนบงเทะกันยังพอใกล้กันเยอะชูงเอาเจ้ากันลงไปยืนเทียงกันนด้ไหมโอ้ไปข่าแม่บงป้าไปห้องหน้าเลยไปชูงกลัวไปชูงกลัวบ่ะนี่แหละว่าสิเอาอันนี้แหละส่วนใส่นี่แหละตักเสียดเนี่ยใดหรือว่าสิเอาปูนค้นใส่บ่อหรือว่าเนี่ยใด มันตะลุกแห้งก็ดีได้เนะมันเน้นไ้ว่าเอาไม้สารใส่และไม้อันนั้นเด้ไม้ที่ว่าเจ้าเอามาปะไว้หน้าเขา,เา,เเาท่านที่มามสานาคัดใ่ดเพื่อรอา,าแต่ไปบ่ม,มีว่าแถวไกล โอนี้มันเลิกแห้งกดีเนาะอ,อวามงครับ่เสร่าเฮากับบอกให้รถเที่ยวนะเจ้าอยู่เฮือนอยู่กับบอกเขาเขากับมาตันเนียยเฮากับบอกก้อนเขากัเทมนี่ก้อนกันจิเทขันรถจักเนี่ยว่าเขาเวน้นบุนาัสีนิส่ยบรถเที่ยวบบนี่ ทางมันหอมยังไงถอดเปลี่ยนเปลี่ยนมันถอกระตกแรงอย่างเอามาใส่วันนี้เอามาใส่อีกสองท่อนก็พอฮะใส่นมี่ดินไซด์อใส่นีแรก่อนยังไปหน้า๋อมายังมาริก ชงเชแค่ขอซีบในบ้านนี่ออ้่อนี้ดีดีดีดูปาแม่วดีเห็นห่อยโชคไซย์ยาเหรินคิดดีนลูกล่ะเผื่นกำลังคุยเวี้ยคนเดียวใชกไอ่ะจังใดกามันนี่ก่อนสิออกไปข้างนอกกับจิปรมาเนี่แหละหาเบื้องไม้มาซานบ้านเฮามีว่าปูนเนาะจังหวยจกจะบุ้มปูนนะถามเบื้งเนาะ ถันว่ามันมีก็ไปเอามาลดกแล้วก็เส้นชิดไปใ,ใจเ,เลยมีแต่นเจ้าเห็ดโรแล้วมานนี่สละเห็ดเลยขัดปูนกับมันใส่ได้กับใส่หมองนั่นแล้วยันแต่ลดเขามาเนาะนั่นลด,ดแล้วมันมันบบเม็นพวก้คือพวกมันเห็ดเนี่ยมันสั่นสามารถสั่นไดอ้อันนี้เฮากับเห็ดทางก็คือการแล่ทางเลน<า>ทั่วบ้านนเะ หิดคนเดียวไว้ตัดแล้วใครอยู่มันบรงนีทางเว้นคุณแล้วเว้นทางอื่นคุณนะเขาไปเว้นก้อนถอกนี่ก้อนใครมากก็คือมักท่วงแทบบัดชีเห็ดให้กับโค้งให้กันแล้วเนาะอืมอืมพอไม่ตันนะ่าแหละยังมานะครับกัดตันเอาเจ้ากับยูเพื่อนอยู่เด้มาหนีิมีแต่หาเบิ่งินปูนปูนก็ได้ทำไมปูนคั่ว่าได้เห็ดมาได้ เบืองปูนยู่บ้านก่อนนั่มาพี่ก่อนออกแล้วบ่เขาอือหน้าออกเลยชกเลยป้าไปหอดแล้วบ่หอดไงลูก่นก็ได้ยาลินข่ดินนลูกไว้จนให้แห้งบ่นน่นอยู่นั่แล้วเขาอยากเเป็นผู้ชกใช้อยากได้อยู่บ่เงินน่ะอยากได้ กินข้าวแล้วบ่พองฮะกินข้าวทำข้ามอี่แล้วเอก็กินได้เถอะบ่ยากว่ะก๊กมะเขือนี่ลบออกชั้นบ่เป็นหมากเอาว่าหิดเาบ่มีหมากเลยนี่เยอะมากเลยว้ายหมดแล้วมาเล่นก๊อกมะเขือทองตาสีออกไปข้างนอกก็ได้เบิ่งเอาไม้นี่ให้กันเกลือเกลือต้มลูก อะนี่ไห okay. yeah, ่ลูกอะก่อนจะออกไปข้างนอกได้สิเอาันรางวัลให้แล้วพาเมย์ไปเนี่ยนั่นนี่รางวัลรางวัลนังให้แต่ลูกชายได้พอไม่ได้ให้ชอบใช่รางวัลเกี่ยร์ใหญ่งัววีบอรางวัลเกี่ยร์ใหญ่งัวอู้บัดไถ่งัวเพื่อนยังเอารางวัลเกี่ยร์ใหญ่งัว มาจกไช่โจกไช่ได้จากได้บ่รา,างวาลัลลูกจะได้โจกไช่ตัง้งใจเฮียนเด้อกันจากได้ด้วยอืมนชช้าโจกไช่วลามวนจับอา่ฟาฟอมานั่งจับมาจับกล้องให้นี่ให้รางวาลัลลูกกวนสิออกไปขนะ้า,าง,งน,น,นางกงองชกโอ้ยน้านางร้องพี่โจกไช่มานั่งเฮียนง่ายพี่นั่งๆทเกี่อ่เบิ้งสามโจกไช่เนี่ยจกไช่ก็อยากได้รางวาัลบล์จะได้รางวาัลเฮียนเก่งบ่์ โชกชัยตั้งใจเฮียนเล้อเด้อไม่เห็นเงินจะปะ่น้อโชกชัยเฮียนจริงๆค่ะเนี่ยได้เงินเลด้อือโชกชัยได้เงินแล้วจเอาไปชื่อยังจะเอาไปชื่อขนมอยู่ฮงเฮียนไปชื่อขนมจะกินแต่ขนมหน้าแนวอื่นบุญอยากบ่อยากแนวอื่นโชคชัยอยากยังแนวอื่นอยบ่อยบก ขนมได้กัขนมปอกป้อได้กับชาไรได้กัได้กันุ่งโอเว่นตีนด้กับน้ำหมักเ้าหมักนะได้กับหมักเขียบได้กับหมักม่วงได้กับหมักม่วงโบได้กับหมักม่วงไข่ได้กับหมักม่วงมันเอาคือกินหลายแนวเลยโชกชัยอยากไปบ่ชาคียนไปเมืองนอกกูไปบ่ไปลูกชายวัวยานตกยนบ่ ขีมมึงได้อาอขีโกนมันเห็นแล้วหรอกจะรินกีดินบ้าวันคุยทายคลิปให้จิรินกีดินโชคชัยเฮียนนั่นโชคชัยเก่งเขียนชื่อเก่งแล้วบ่เก่งแล้วโชคชัยเขียนตัวอย่างแน่นเป็นรูมแล้วลองลองเล่าตัวโ,โกไก่ฮอนห่อเพื่อน,หอนใ,หให้ป้าลุงพังดูขันเจียกได้รางวัลนะะมันเบ้าพิษดิฉันเบาพิษกับเบาเป็นยังลองเล่าดูแตโกไก่ฮอนห่อเพื่อนเด้อค่อยๆเบ้าเด้อ ลองดูเดินสีนับหนึ่งสองสเริ่มกอไก่ไปเลยกอไก่พอจบดีกอไก่พอดดงๆกอไก่กอไก่ฮันหนาไปทางกล้องพุ่นกอคุยพองาาะจาอเจาะเจๆจยื่นย่นอดก็อด อทุ่งโน่นโอ้โหเปปอุ่งปอุ้นออปุ่นอะไเนี้ย้ยโดเออโดละค้งโดละค้งโดงวีวีอ๋อโอ้อ้อโอ้อเพื่อนออเพือนเอาเฮดจะดีนเน้ยไอ้นี้เบิ่งเบิ่งหอห้างได้จิงเออหอห้านผัดข่าบมบานี้ เขาโชคชัยฮันหน้าไปทางกล้องปลาลุงกับห็นแล้วอ้าวันนี้ลองนับดูโชคชัยนับหอดชัแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองห้าิบสิบปดสิบเก้าเช้าอ้าอจจี่เหเจก็ดเจ้าปดเจ้าเก้าสามสิบโอ้อเก่งเงตรมือกันเก่งเก่งอ่หายรางวัลแน่เฮียนเก่งเนี้เนาะเบิ้งเบิ้ง เด้ออืมถ่ายคลิปอยู่ได้เนี่ยรางวัลให้โชคชัยก่อนไะเรื่องให้โชคชัยก่อนตัวนี้เอาไว้ก่อนตัวนี้นอันโชคชัยบุนะอืมอันตู้องโชคชัยใครเละมาถ่ายคลิปบ้านนี้ตะขี้ให้บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะวันนี้ถ่ายคลิปให้พ่อตู้ม่ตู้เห็นแล้วบ้านนี้ให้วักลายหนึงนห่งนั่จักแลนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจด เก้าชิบชิบเอตูโอ้ไม่ตู้ไฮไลา์อันนี้อันนี้คู่ใครขอนับเม่อนกบมือเนี่ยก็เอาเงินจ้ะขอบใจพ่อตู้ไม่ตู้กันจกอพอตู้แม่ตู้ที่ให้เงินใช้เว่าให้นับนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดแปด เจ้ายิบยิบเอ็ดยิบชองขอบใจพ่อตู้แม่ตู้กอนน้องมื่อขอบใจพ่อตู้แม่ตู้ให้เงินโชคใส้ให,ยห้ยูนิฟายสชคใช้ีตั้งใจเฮียนเด้อค่อยจังต้อ่อยตั้งใจเฮียนเด้อ <laughs> อ่ะบ้านี้อันนี้เป็นเงินพ่อตู้บุญมาแล้วก็แม่ตู้กูม,มาละเพิ่นให้โชคใซเด้อโชคใชตั้งใจเฮียนเด้ออันนี้นี่ ให้พร้อมกันเลยอันนี้เป็นเงินของลุงแสนนี่ฝากมาให้ผู้นี้เอ้าขอบใจไปนะแม่ดูดูลุงเพิ่นก็เลยฝากให้นับบุงรูปหอดบ่อสิบพันอนาสิบใบหกเจ็ดแปดเก้าสิบตั้งใจไปนะแม่ตื่นแต่เช้าเลยจากนั้นไปทำอะไรก่อนอ่าขอบลุงขอบคุณลุงนะแม่ลุงแซน ขอบุญขอบคุณอะไรเล่าทางลุงแซนที่ฝากเงินมาให้ร้านให้ร้านให้ลุงดูดีไม่ให้ยังขุเจ็บอะไรทไใครอีให้ลุงอายุมันคนยืนให้งเงินให้ร้านอะไรให้กลับหาลูกอยเท่าคนเท่า,ทาเลยใช่ไหคือเฉียงหายใจ <c oughs> หอบแท่ตื่นเต้นอะไรรีวอเลยจะได้ใดเงินบ่าย e <c oughs> ดีใจยีวอดีใจตื่นใจเศร้าเนี่พามีไป <c oughs> เกี่ยวเขาแล้วผัดบไปน้ำเมฆได้ค่ะอันนี้เป็นเงินลุงเสนให้ร้านใช้คุณนี่อันนั้นเป็นเงินเมต้มให้ร้านโดยิ0โชคโโนี่ของเมตู้ให้โชคใช้เนาะเมตู<น>้เพิ่นกระฝากมาให้ร่อยหนึ่งนี่ก็เลยแบงให้โชคใช้เนี่ยนั่งี๋ให้ป้าเนี่ยพอเราได้ชื่อเลขมีชิบชกโอ้ยหนึ่งชงสามสีห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเจ็ดสิบสองแค่นี้ใบยังใบแสนจื้อเดอ้ออันนี้อันนี้นะใบเศร้าพันนี่ดีใจว่าได้เงินนี่ตั้งใจเฮียนเดอ้อบอกพังควมเดอ้อโชคชัยยาหลินมทั่วชาปลายเดอ้อยันตาแดงเด้อลูกเด้อเศร้าหลินเดอ้เดอวันนี้เอาเอาเมียนโชคชัยอย่าถือไปนำ้ำไป<แ>ให้ใบเฮือนแม่วุ้นมาใส้แน่ ใช่หมดก็ห้ามให้โอ้ยพอพอแนวอะรางวันเกี่ยวหย่าได้แล้วเรืออยู่ช่อมนี่เนีรางวันเกี่ยวหย่าชิบชามพันเนาะให้พอนวเนาะให้รางวันแล้วเนาะอ่ะพอเด้กาแฟจกเคร่งนี่อไปไม่ห้แล้วหยอกเด้อพี่เด้อเนาะ แล้วว่าจบจบเจอรึเราก็นะขอบเจอที่วันนี้ป้าไปหน้าแล้ววันนี้ก่อนเอินนะก่อนสิออกทางนอกไม่ออกไปหอยเพราะน้องเมียนไทยมานั่งเยียงแม่ไว้มาพี่แม่สิพราวนั่งลงนอ่ะนั่งลงก่อนโฉใชยที่ชนเด้อวันนี้ทุกชายตั้งใจเฮียนหนังสือเด้อไม่ตู้ให้เงินทุกชายอย่าไปชื่อเบิดเด้อโฮมไว้ ขนมหวานบอกให้กินหลายมันจะเป็นวัดเป็นไอ,อให้เป็นคนหู้ให้บอกง่ายฟังค่วมอบอกให้แอบอให้เฮียนเจ๊งๆบอกให้ลินโทรศัพท์ไปซาสบายดีป้าลุงก่อนเจ้านะสบายดีป้าลุงอ่าไปลูกไปลินมองไม่ได้เจ้าวันนี้อ่ะมาหนี่กะน,นี่ซ้ำนี่พี่น้องว่าทางพอโชคใชยนะเพิินสีมาส่วนขี่ดินนี่แหละพวงฝนบ่ต๊ะ เพราะว่าันที่สามสิบเหรจะบอกคนที่โตอีกนะสา <30. S 1> มิีม่อานคือพนี่กับสิไปและสิออกไปข้างนอกก่อนมัในสิไปสร้างปูนเข้าไปทางวัดมาเนอะอ่ะก่อนอื่นกันมันนี่กะอันนี้เบ้าลบลำไปอีกก่อนเป็นเงินไอ้เซนเพิ่นกฝากมาให้อลาเนานะก,กับขอบุญขอบคุณในหลายเด้อทั้งไอเซนแล้วก็ทั้งเมกูมาลาพอบุญมา ตียังเมตตาครอบครัวของโลกเนาะก็ขอ,ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีหฮงก็เจ็บอย่าได้กามไข่อย่ามีเดอ้อปรรถนาสิ่งใดกระสมควบมุ่งม,มัดปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องให้อยู่เย,ย็นเป็นสุขสุข,สขกายสบายใจมีแต่ความสุขความจเจริญเนาะให้มาสาใดกระกำขึ้นไปหา้อยเท่าพันเท่าท่านมือเศร้าไร้เข่ามือแรงเดอ้อซาถูกขอบบุญขอบคุณบรสุขสุคนที่เข้ามาเบิง่งมาสม่ง ระบบขามโฆษณาเนานะคลิปนี้ขอโตก่อนพี่น้องพ่อกันในคลิปหนาเดอ้อสวัสดีสสดโอ้โต้ฝนเวงให้พ่อว่านะพ่อสองพันร <c oughs> างวัลเอาหนาห้งัวติออวดูกชายเว่งให้พ่อเม่นีว่ายในภาระ,ะในครอบครัวทั้งเติมน้ำมันทั้งเหมือนยังอยู่นี่เบดิดเม่นิ ละไหลวงช่วงนี้นะครูอย่างลูกลูกลก,กบอกพอสังขารูอ้ายผู้นั่นนะชูงผู้นี้ปาซะเดี๋ยวขอโตกันเด้อพี่น้องเด้อนะขอบุญขอบคุณหลายวัตถุสู่คนที่เขามาเบิ่งมาส้มนี่แหละไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ